โอ้ยทางนำกะละวาคำนางคำแพงผู้แก้มแดงอองตองละผู้แก้มอองตองละผู้สองเต้าโตน
อยากเล่นนะ
น้องกุล
เต้าโตนมีไผโยนละไปนอในใจเจ้ามีไผแน่ละบ่กันถ้าวางทางอายละอยากสิขออายอยากสิขอสนแน่สิได้บ่
คุณลงยังที่ไหน เอาว่ายน้ำเลย ว่ายแล้ว
สิได้บ่
ปล่อยเลยเนี่ยเดี๋ยวพ่อปล่อยเลย
โอ้แม่แก้มเปิ
เฮ้ยเฮ้ย
นบนและเจ้าผู้ใจทรงเธออยากจะรู้เหลือเกินและแม่นเจ้างามได้ไทยไอ้นี่อยากสูนคิงเจ้าผู้แก้มจริงจริงอยากที่จริงลิงจริงอยากจับจอง
ชอบปะ
ชอบไหมชอบไหม
หัวใจ
One, two, three, four ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนั่นนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแค่น้องนะถ้าเจ้ามาหา กัน
ดื้อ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 
ก่อนดิก่อนปึ๊บโอเค
ฉลามอะเป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุด เพราะมันชอบงับคุณ แต่ผมอะชอบคุณงับ
โอ้
คุณหมอ พาหนูยังไง ทำไมหนูออกมาดื้ออย่างนี้